ใช่ครับนานมันนานมาแล้วมันเขาพัฒนาตั้งแต่เวอร์ชันที่มันเป็น DOS เป็นอะไรเลยอะครับ อืมผมใช่ผมคุ้นๆเหมือนกัน นะครับอันนี้เราจะอัปเกรดเป็นเวอร์ชันตัว 2019 นะครับมันเป็นเวอร์ชันตัวท้ายสุดแล้ว ครับ อืม ผม โอเค support ครับอันนี้มันแค่อัปเกรดตัวหน้าโปรแกรมเฉยๆครับยังไม่ถึงขั้นแบบว่า change minor change ขนาดนั้นเลย ก็มันจะไปที่แท็บส่งข้อมูลเขาได้ทิ้ง username password สำหรับส่งข้อมูลไว้ป่ะครับ หรอ เออใช่ ใช่ ใช่ใช่จริงๆ เราไอทีเรา create เพิ่มได้นะ ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งหน้านี้ไว้ให้ละกันไว้กรอกข้อมูลผมขออัปเกรดก่อน ก็เมื่อกี้ backup ของเดิมไว้เนาะแล้วก็ จะติดตั้งตัวใหม่เข้าไปก่อน เนี่ยมันแค่ไฟล์ access นะครับ โอเค HIS มันชื่ออะไรอะครับอันนี้ HIS ของโรงพยาบาลกระทุ่มแบนนะครับชื่ออะไรเอ่ย อืม อืมครับ อืมครับ โอเคด้านบนมันจะเป็น 2019 แล้วนะฮะ ที่ต้องลุ้นดูว่า เพราะว่าผมเคยทำแต่ 2018 เป็น 2019 อันนี้มัน 2017 เป็น 2019 เลยเนาะ โอเคผมเข้าไปก่อน เหมือนแลนมันไม่ตรงหรือเปล่า ขอลองดูครับ เหมือนชื่อโรงพยาบาลมันไม่ขึ้นเมื่อกี้นี้อ๋อมาแล้ว โอเคทะเบียนผู้ป่วยนะครับ น่าจะใช้ได้ปกติเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเพื่อความชัวร์ ให้น้องที่คีย์เขาอยู่ป่ะหรือว่าพักเบรกหรือยังไงฮะ ลองคีย์ข้อมูลเลยก็ได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงผม เซตพวกเวลาอะไรให้มันปกติก่อน อ๋อคนนี้ยังไม่ได้บันทึกเวลาใช่ไหมฮะ มันน่าจะไม่ยอมให้ออก ใช่ไหม อ่ะโอเคอันนี้มันเป็นเวอร์ชัน2019 แล้วถ้าส่งออนไลน์นะครับให้เขาส่ง ในหน้านี้ครับหน้าส่งข้อมูล ครับแล้วก็เอาตัวนี้ผมขอแก้นิดนึง มาที่หน้านี้ครับตัวนี่ปุ่มนี้ส่งข้อมูลครับ ไม่รู้เห็นเมาส์ผมปะ แล้วก็ username password แล้วก็ login ครับเดี๋ยวผมขอแก้ตรงนี้แป๊บนึง ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้ URL นี้ ใช่ครับเรากว่าเราส่งทุกวันก็ได้ครับส่งตั้งแต่ เวลาหลังจากออกเวรนะครับแนะนำเขาไปแนะนำเขา ตามนี้ก็ได้ครับ อันนี้ user password ผมผิดแป๊บนึง ใช่ครับ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผม จะล็อกอินให้ดูไม่ใช่หรอก อ๋อโอเคเดี๋ยวคุณก็ต้องมาล็อกอินตรงนี้นะแต่ผมว่าล็อกอินได้เฉยแต่มันส่งไม่ได้เพราะว่าใน ISWin เวอร์ชันเนี้ยมันสำคัญตรงหลัง at หลัง at มันต้องเป็นรหัสโรงพยาบาลที่ตรงกันเท่านั้น เออใช่เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็สมัครแล้วก็กดวันที่ส่งอะครับเออในนี้มีข้อมูลตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพอรู้ปะ ครับผม ตั้งแต่ปีไหนไม่รู้ อืมโอเคครับ ก็กวาดส่งทีละปีก่อนก็ได้ครับแต่ว่าพอถ้าเรากวาดส่งเสร็จแล้วอะหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาส่งตั้งแต่เดือนห้า เอ้ย หนึ่ง ต้องดูว่าข้อมูลมีปีละประมาณเท่าไหร่ครับก็ไม่อยากให้เกิน1,000รายนะมันช้า เดี๋ยวมันจะ error ไปใช่ ใช่ครับกวาดคือเนี่ยเดี๋ยวพอได้ username password แล้วลองส่งมาดูก็ได้ครับ ลองส่งตั้งแต่ปีอ่ะสมมติ60แล้วกัน กดส่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแล้วก็ทักผมมาก็ได้ว่าให้ดูจากส่วนกลางให้หน่อยคุณจะได้ไม่ต้องไปล็อกอินเองดูเองอืม ได้ครับ ใช่ครับแต่จริงๆอ่ะตรงนี้ username อ่ะเป็นของใครก็ได้ที่มันส่งได้อะของไอทีเราก็ได้ ไม่จำเป็นต้องน้องก็ได้ครับ อ่า สมัครที่ตรงนี้ครับสถานพยาบาล ใช่ครับเขตของเราเขตไหนไม่รู้ กระทุ่มแบน ก็ โอเคครับก็กรอกตรงนี้ไปไอ้ username เนี่ยเป็นชื่อเราแล้วตามด้วย at แล้วก็รหัสโรงพยาบาลนะฮะ ครับผม จริงๆถ้าคีย์อย่างเงี้ยแล้วส่งทุกวันอ่ะช่วงเทศกาลไม่ต้องคีย์เฝอก็ได้นะฮะเพราะว่าข้อมูลที่มันเป็นอุบัติเหตุทางถนนนะมันจะส่งไปเฝออัตโนมัติ ใช่ครับไม่งั้นเดี๋ยวข้อมูลซ้ำซ้อนอืม ได้ครับผมเดี๋ยวสมัครตรงนี้ใช่ป่ะแล้วบอกผมว่าสมัครแล้วเดี๋ยวผมจะอนุมัติให้แล้วก็ไป login ในหน้าส่งข้อมูลเนี่ย ครับแล้วก็ส่งลองพอลองส่งข้อมูลมาก็ทักผมมาแล้วกันว่า ปี60 61อะไรเงี้ยมาไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมดูให้ครับ โอเค ครับผมครับขอบคุณครับ